สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ รถกระบะมิตซูบิชิไทรทัน CA Perfect Solution Youth Whitening Serum AIS
เราไม่จำเป็นต้องร้องทุกเพลงร้องทั้งเพลงเราต้องแบบ perfect ออกมาดี อันนี้เป็นแค่ท่อนท่อนเดียวก็สื่อสารออกมาได้ สามารถแสดงตัวตนได้เพียงแค่เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาที
โปรเจกต์คือร้องสู้ไฟ พี่ว่ามันน่าจะ light up ให้ชีวิตเราแบบ ปังขึ้นนะครับ
ตอนนี้ นักร้อง3ท่านที่ได้รับคะแนนโหวตน้อยที่สุดกำลังยืนสู้กับไฟสีแดงอยู่พี่เจพี่ใหม่คุณสามารถที่จะเก็บนักร้องไว้ได้แค่2คนอีกคนหนึ่งต้องกลับบ้านคุณจะเก็บใครครับ
โกรธคนดูมากเลยที่กดเป็น3คนนี้น่าโกรธจริงๆเลย ทรมานกรรมการจริงๆนะครับ ทุกคนมีพลังแล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงมากนะครับด้วยเสียงร้องมีสไตล์ของตัวเองขนาดต้องร้องเพลงของคนอื่นนะฮะก็ยังฟังเป็นตัวตนของคุณก็ชมเชยทุกคนแต่ว่า
ครับ
ก็ต้องเป็นไปตามเกมนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะต้องเลือกคนหนึ่งที่ผมจะเก็บไว้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมขอเลือก ที่จะเก็บคุณ ผมขอเก็บ โอปอครับ
ยินดีนะคุณโอปอครับ คุณได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ พี่ใหม่ครับตอนนี้หน้าที่หนักอยู่กับพี่แล้วนะครับเก็บได้เพียงแค่หนึ่งเดียว
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่เจแล้วขอบคุณคุณภูมิค่ะ
ครับผม
ซีเรียสนะ ส่งพลังมาขนาดนี้ คุณเป๋าฮื้อ คุณออมมี่ คุณ ทุกคนจัดเต็มจริง ๆ แล้วเพลงก็ไม่ง่ายจริง
ครับ
ๆ ขอเลือก เป๋าฮื้อครับ
ดีใจด้วยนะครับคุณเป่าฮือ
ภูมิใจจริงเลยออมมี่
คุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ
ทำไมเขามาใส่ไฟใจเขา
นั่นหมายความว่าคุณออมมี่คุณหมดโอกาสที่จะได้ร้องสู้ไฟครับ
ร้อน โอ้โห
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
โอ้ภูมิใจจังเลย
กฎกติกาของเรานะครับรายการนี้จะต้องตื่นเต้นทุกเสี้ยววินาทีที่คุณชมอยู่หน้าจอทีวีของคุณครับ
โอ้แต่ละ
จาก7ตอนนี้เราเหลือเพียงแค่6นะครับผมอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยทำความรู้จักกับนักร้องของเราทั้ง6ท่านนี้ให้ดีขึ้นเรามีวิทยาลองชมกันครับ
เกิดที่กรุงเทพเลยค่ะ แล้วก็เป็นนักดนตรีกลางคืน อยากมาลองทดสอบดูอะค่ะว่ามันจะแตกต่างจากมุมมองที่เราเคยมองทางด้านประกวดร้องเพลงมากกว่าไหม
ทำอยู่ในกระทรวงกลาโหม ทำได้อยู่ 10 ปี แล้วตอนนี้ก็เกษียณ ตอนนี้ก็มาทำเป็นศิลปินในสไตล์ของ Copy Show
เป็นคนที่สนุกสนาน เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับนำเข้าเครื่องประดับจากต่างประเทศนะครับผม แล้วก็เป็นนักร้องเป็นอาชีพเสริมครับ เป็นงานอดิเรกที่ยังทำอยู่เพราะว่าเราชอบร้องเพลงครับ
เป็นคนที่ชอบในเสียงดนตรีอยู่แล้วก็เคยฟังเพลงมาหลากหลายมากครับ ก็อยากจะมาลองพิสูจน์ว่าตัวเองสามารถร้องได้หลายแนวจริงหรือเปล่า
ทำงานอยู่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 6 ชลบุรีค่ะ ร้องเพลงก็มีบ้างตามงาน เข้าใจว่าแต่ละคน ที่มาเก่งๆกันทั้งนั้น แต่ว่า หนูก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกันค่ะ
เป็นนักร้องของชุมนุมดนตรีของมหาวิทยาลัยค่ะ TUN ข้ามผ่านความกลัวของตัวเองเพราะปกติ จะเป็นคนที่ไม่กล้าไปพอมันเข้ามาได้เราก็รู้สึกแบบมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ถึงเวลาสำหรับช่วงเพลงรอบที่ 2 ในช่วงร้องสู้ไฟเลยครับ เพลงนี้ก็คือเพลง สุดฤทธิ์สุดเดชครับ ต้อง ส่งพลังให้พี่ใหม่เลย
ค่ะก็เป็นเพลงร็อกนะแล้วก็เป็นเพลงที่ร้องมานะคะมากกว่า 10 ปีแล้วแน่นอนนะคะก็ถ้าจะให้ใหม่เลือกก็ ขอเลือกน้องเพลง
คุณมีเวลาทำสมาธิ 30 วินาที เริ่มครับ
แน่นอนเหมือนชื่อเพลงเลยนะคะเราก็ต้องสุดฤทธิ์สุดเดช
สุดๆเหมือนกันแต่เป็นในโทนเสียงของสไตล์ร็อกแต่เป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นการที่จะเป็นผู้ชายไปร้องเนี่ยค่อนข้างลำบาก
เพลงสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับเป็นเพลงที่เสียงสูงมากนะครับเพลงนี้
สุดฤทธิ์สุดเดชร้องสู้ไฟ
ตอบมาหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ ตอบมาหน่อยสนุกใช่ไหม ทำคนไว้ใจกับตายกับเสียคนหากว่าใคร เข้ามาหลอก ยังพอจะหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน Yeah.
คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้ เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี เลยมา ตั้งนานก็เพิ่งจะรู้ ลองคิดดูยิ่งเที่ยวได้ช้ำใจ เจอกับคำตอบที่มันเลวร้ายใจมีเท่าไรเจ็บใจเท่านั้นเลยหากว่าใคร เขามาหลอก
ยิ่งพอจะหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉันคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้ก็รักสุดขีดสุดชีวิตสุดคือก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี
เลยมาตั้งนานก็เพิ่งจะรู้ ก็ลองคิดดูแล้วลองให้ใจ ก็เจอกับคำตอบที่มันเลวร้ายใจมีเท่าไรเจ็บใจเท่านั้นเลยหากว่าใคร เข้ามาหลอก ยิ่งพอจะหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิดไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉันคิดละแค่สุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดช
ว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้ เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดีหากว่าใคร เข้ามาหลอก ยังพอจะหลบหลีกกันได้ทันนะ แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดแล้วแค้นว่าทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้
เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดีคิดแล้วแค่ นานา นานานา เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี
โอ้โห มันต้องอย่างนี้สิครับ นักร้องที่ได้รับคะแนนโหวตน้อยที่สุดก็คือ คุณเป่าฮือครับ สองคนที่ได้รับคะแนนต่ำรองลงมาก็คือ คุณโอปอแล้วคุณปุ๊บปั๊บครับ ผมอยากให้พี่ใหม่เป็นคนเริ่มก่อนครับ
จาก7มาเหลือ6แล้วนะคะแต่ละคนนี่ฝีไม้ลายมือพูดเลยว่า นะอยากจะเชิญไปด้วยนะครั้งหน้าคอนเสิร์ต
ครับผม
แต่ณตอนนี้ขอเก็บ โอปอครับ
เป็นรอบที่2ที่คุณรอดนะครับคุณโอปอคุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
พี่เจ
โอ้โห
การตัดสินของพี่นี่มีความหมายมากนะครับเพราะว่าคนหนึ่งจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปอีกคนหนึ่งจะต้องกลับบ้านครับ
ถ้าระหว่างสองคนนี้ที่เหลือตอนนี้นะฮะปุ๊บปั๊บแล้วก็เป่าฮื้อนะ
ครับ
เผอิญว่าเป่าฮื้อมีผิดอะไรอยู่นิดนึงแหละผมเห็นตลอดนะฮะแล้วก็ส่วนปุ๊บปั๊บนี่มาร้องคนสุดท้ายนี่ใจถึงมากนะมาเจอคนสุดท้ายเจอตูมตามไอ้นี่ระเบิดตึกไอ้นั่นระเบิดหอคอย โอ้โหไอ้นี่มายังสู้ได้นะ
หนักเลยครับ
โดยส่วนตัวนี่อยากจะเห็นเขาร้องในเพลงต่อไปอ่ะคนนี้แบบแอบอยู่ในใจอ่ะ
พูดอย่างนี้ชัดเจนป่ะเนี่ย
เขาบอกเป็นผู้หญิงผู้หญิงเชียร์ผู้หญิงอยู่แล้วไงครับ
พี่ต้องเลือกเก็บแล้วครับพี่เจ
โอเคเพราะฉะนั้นต้องมีคนเดียวตามเกมผมขอเลือกเก็บคุณ เป่าฮื้อผมให้โอกาสครับ
คุณเป่าฮื้อครับ คุณจะได้อยู่ร้องสู้ไฟต่อไปครับ นั่นก็หมายความว่าน้องสาวคนสวยของเรานะครับน้องปุ๊บปั๊บคุณหมดโอกาสร้องสู้ไฟนะครับเสียใจด้วยครับ จาก 7 ตอนนี้เราเหลือเพียงแค่ 5 ช่วงหน้ากลับมาครับกับเพลงที่ 3 ที่นี่ร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand.